มาดูข้อเจ็ด แม่มีเงิน ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท เก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายจำนวนหนึ่ง ที่เหลือแบ่ง เป็นค่าขนมให้ลูกสามคน คนละ แปดร้อยห้าสิบ บาท จากข้อมูลแม่เก็บเงินไว้เป็นค่าใช้จ่ายกี่บาท วิธีคิดเห็นไหมนี่ ลูกสามคน คนละ แปดร้อยห้าสิบ บาท ก็คือ แปดร้อยห้าสิบ คูณสาม ก็เท่ากับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท แต่แม่มีเงินเท่าไหร่ แม่มีเงิน ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท ลบด้วย สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็จะเหลืออยู่ สามพันสองร้อยสิบ บาท ช้อยที่สามนะครับ อันนี้คือวิธีคิด คูณแล้วเอามาลบนะครับ ต่อไปดูข้อแปด ข้อแปด แต่ละวันแม่ ทำขนมปังกรอบไว้ขาย โดยดำเนินการดังนี้ แม่ทำได้ สองร้อยสี่สิบ ชิ้น แบ่งใส่ถุง ถุงละ สามชิ้น ราคาเอาไปขายในราคาถุงละ ราคาถุงละ ห้าบาทนะครับ จากข้อมูลนะครับ จากข้อมูลนี่ ถ้าแม่ขายขนมปังกรอบ ได้ทั้งหมดจะได้เงินกี่บาท เอาวิธีคิดนะครับ แม่ทำได้ สองร้อยสี่สิบ ชิ้น แบ่งใส่ถุงถุงละ สามชิ้นก็คือ สองร้อยสี่สิบ หารด้วยสาม คำว่าแบ่ง แบ่งให้เท่าๆกันนะครับ ก็คือการหารนั่นเอง สองร้อยสี่สิบ หารสาม ก็จะได้เท่ากับ แปดสิบ บาท เห็นไหมนี่ แปดสิบ บาท แปดสิบ ชิ้นนะครับ แบ่งใส่ถุงถุงละ สามชิ้นจะได้ จะได้อยู่ แปดสิบ ถุงนะครับ แบ่งใส่ถุงถุงละ สามชิ้นเนี่ย สองร้อยสี่สิบ หารสาม จะได้ แปดสิบ ถุง เอานำไปขายทีนี้ครับ นำไปขายถุงละ ห้า บาทก็คือ แปดสิบ คูณห้า แปดสิบ ก็คือ แปดสิบ ถุง ห้า ก็คือ ถุงละ ราคาถุงละ ห้า บาทนั่นเอง นะครับ ก็จะได้คำตอบที่ถูกคือข้อช้อยที่สองนะครับ แปดสิบ คูณห้า เท่ากับ สี่ร้อย นะครับ